กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้นะครับ หากชื่นชอบการนำเสนอข่าวสไตล์ของยุคลนะชัดเจนจริงใจตรงไปตรงมานะครับ คือเมื่อวานนี้เจ๊อ้อยกับทนายตั้มเขาเฉียดกันนะครับ ที่กองปราบเพราะว่าทนายตั้มเองก็ไปที่กองปราบ เจ๊อ้อยเองก็เดินทางไปให้ ปากคำกับพนักงานสอบสวนเป็นรอบที่สี่นะ ที่กองปราบรอบที่สี่นะ โอ้โหสอบละเอียดมากเมื่อวานนี้สอบกันตั้ง แปดเก้า ชั่วโมงนะครับ กว่าจะออกมาให้สัมภาษณ์สื่อเจ๊อ้อยก็ปาไป สามสี่ ทุ่มอ่ะ นะ บอกว่า ไม่รู้สึกอะไรเลยนะเฉยๆ ไม่ถอนฟ้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดยืนยันว่าไม่ได้เป็นการให้โดยเสน่หาอย่างแน่นอนนะฮะ ทีนี้ไฮไลท์สำคัญของเมื่อวานนี้คงไม่ได้อยู่กันที่เรื่องของคดี คุณผู้ชมฟังผมนะคดีวางไว้ก่อนเพราะไฮไลท์เนี่ยมันสู้กันยาวอยู่แล้ว ระดับทนายตั้มแกไม่หนีหรอกนะผมถามจากทนายเดชาและแกก็พูดเองนะครับ ว่าแกไม่หนี ต้องรอว่าตำรวจจะออกหมายเรียกหรือว่าออกหมายจับตำรวจจะแจ้งข้อกล่าวหาอะไรบ้างสุดท้าย ก็คงไปสู้กันที่ศาลนะครับ นะเเดี๋ยวเดี๋ยวเงินเงินหมื่นเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยอัปเดตตอนท้ายนะเดี๋ยวผมอัปเดตให้ฟังนะครับว่า ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างแป๊บเดียวนะ คือเอ่อ คดีมันยาวอยู่แล้ว คือตอนนี้กระแสสังคมอาจจะบอกว่าโอ้โหทนายตั้มแย่แล้วอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ คือสุดท้ายศาลจะต้องตัดสินไง อย่าลืมนะทนายตั้มแก แก แกเก่งอะนะส่วนเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมเรื่องของ เอ่อจรรยาบรรณทางวิชาชีพเป็นอย่างไรนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่สุดท้ายเนี่ยตัดสินกันที่ข้อกฎหมายนะฮะข้อกฎหมาย แต่ไฮไลท์ของเมื่อวานเนี่ยมันดันอยู่ตรงนี้สิฮะ คือทนายตั้มเนี่ยแก คือ คือแกค่อนข้างเอ่อ ออกอาการชัดนะในเรื่องของความไม่พอใจ อ่าในเรื่องของความไม่พอใจ แล้วก็เรื่องของสติแกตอนนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าร้อนใช้คำนี้ละกันไม่ถึงขนาดโอ้ระดับทนายตั้มแล้วไม่มีหรอกสติตรงสติแตกอะไรแบบนั้น แต่ก็ต้องถือว่าเออมันบรรยากาศมันถาโถมอ่ะ แกก็ร้อน ร้อนแรกเนี่ยนะก็คือร้อนกับคุณสนธิจำได้ใช่ไหม คือจู่ๆไปท้ากันเจ็ดสิบเอ็ดแก้วอ่ะ นะ ท้ากันเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดแก้วแล้วก็ไปเรียกคุณสนธิในคอมเมนต์น่ะ เกี่ยวกับเรียกว่าองค์ว่าไอ้อะไรแบบนั้นน่ะเห็นไหมคือ คือมันมันเป็นคำพูดที่มันมันไม่มันไม่ไพเราะอ่ะ มันเหมือนกับเป็นคำพูดแบบขาดสติอ่ะ นะ หนึ่งไปท้ากินปัสสาวะตั้งเจ็ดสิบเอ็ดแก้วเห็นไหมมันดูแบบ คือ คือคือเรื่อง เรื่องกับเจ๊อ้อยเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการชี้แจงด้วย ข้อมูลหลักฐานใช่ไหมเออเอาแบบตรงไปตรงมาเอาแบบเรียบง่ายนะครับเอาแบบความเป็นทนายประชาชนน่ะ ชื่อมันเป็นแบบนั้นแต่ทีนี้เนี่ย มันไปคล้ายๆกับว่ามันก็เหมือนหลุดนะ เออไปท้ากินปัสสาวะเจ็ดสิบเอ็ดแก้วอ่ะ เจ็ดสิบเอ็ดแก้วก็มาจากเจ็ดสิบเอ็ดล้านแล้วก็ไปเรียกเขาว่าไอ้ แล้วก็ไปท้ากันออกรายการโหนกระแส จนคุณหนุ่มเองก็ต้องออกมาปรามอ่ะบอกว่าเฮ้ยโหนกระแสคล้ายๆกับว่าไม่ใช่เวทีที่ใครจะเอามาใช้เป็นเครื่องมือเอามา นัดคนนั้นนัดคนนี้นะไม่ได้มีเบื้องหน้าเบื้องหลังเห็นไหมฮะ ขนาดคุณหนุ่มกรรชัยแกยังต้องปรามอ่ะ ระดับพี่หนุ่มแล้วนะฮะ เห็นยังว่าตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเอ๊ะมันมันมันหลุดกรอบไปสักนิดหนึ่งนะนะเอาเอาช้าๆนะ หลังจากนั้นแกก็หายไป แกก็หายไปเข้าใจว่าไปทำการบ้านแหละแล้วก็ต้องไปตั้งหลักเพื่อที่จะสู้คดี อยู่ๆแกก็โผล่มาเมื่อวานนี้ที่ กองปราบ เพราะมีตำรวจไปเฝ้าหน้าบ้าน แล้วก็มีกระแสข่าวว่าจะออกหมายเรียกกับออกหมายจับผมเชื่อว่าแกก็คง เอ่อแกก็คงไม่สบายใจ ที่อยู่ๆตำรวจไปป้วนเปี้ยนแถวบ้านแกนะครับก็เป็นสิทธิ์ของแกนะ โอ้ยคุณผู้ชมอย่าว่าถึงทนายตั้มเลย ว่าถึงเราเราท่านท่านกับคุณผู้ชมก็ได้ใจเขาใจเรานะครับ คือถ้าอยู่ๆเนี่ยนะมี ตำรวจมาป้วนเปี้ยนหน้าบ้านนะถามใจคุณผู้ชมก่อนมากัน สามสี่ คันรถเนี่ยนะครับมันจะสบายใจไหมล่ะ บ้านเนี่ยลูกเมียอยู่นะฮะ คือคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยยังไงเสียถ้าอะไรที่มันมาคุกคามเรื่องส่วนตัวมาถึงลูกเนี่ยไม่มีใครพอใจหรอกครับคือสู้หมดแหละคนเป็นพ่อเป็นแม่นะที่ผมพูดในความเป็นพ่อเป็นแม่นะครับนี่แกก็เลยไปที่กองปราบเมื่อวานนี้ นะ นะครับ ก็ไปทำไมก็ยังไม่รู้นะฮะเพราะยังไม่มีออกหมายรุ่งหมายเรียกอะไร จน จนไปที่กองปราบเนี่ย แก แกร้อนสามช็อตเลยนะ นะครับแกร้อนออกมาสามช็อตเลย เอาช็อตแรกก่อนไล่ทีอันเบาๆก่อนนะ ช็อตแรกเนี่ยก็คือทนายรณรงค์ซึ่งเป็นน้องรักเป็นเพื่อนรุ่นน้องอ่ะ ไปทำท่านี้ ไปทำท่านี้ตอนที่ทนายตั้มมีเรื่องนะครับใหม่ๆนะ ทนายรณรงค์บอกว่าตนเองเหมือนคนโดนเป็นคนมีเขา อืมแล้วแกก็บอกว่าแกไม่รู้เรื่องอะไรเลย แกเหมือนเป็นคนมีเขาเอ้า ทนายรณรงค์ไปพูดแบบนั้นปุ๊บเนี่ย ก็ทำให้คนคิดต่างๆนานานะ ขึ้นอยู่กับคนตีความแต่ตีความไปในทางไม่ดีอยู่แล้ว ใช่ไหม แกไปทำท่านี้เป็นคนมีเขาอะ ทนายรณรงค์อะนะ มันก็ทำให้คนตีความไปในทางไม่ดีใครจะตีความดีครับทำท่าคนมีเขาอะ เสร็จปุ๊บ นักข่าวก็เลยมาถามทนายตั้ม ทนายตั้มก็บอกว่า เฮ้ยการที่คนจะมีเขาเนี่ยเมียมีชู้นะ เห็นไหม เมียมีชู้นะแกก็ซัดทนายรณรงค์ อย่างรุนแรงนะ อย่างรุนแรงนะนี่ถ้าเป็นผมนะ นะครับผมก็เพิ่งรู้นะว่าวงการ ทนายวงการคนดังที่เขาคบกันเนี่ยนะ บทเขาจะซัดกันเนี่ยนะบทเขาจะดีกันเขาก็รักกันนะครับแต่บทเขาจะซัดกันเนี่ยก็โอ้โห พูดกันแรงนะ นี่ จนทนายรณรงค์ต้องออกมาโพสต์แบบเนี้ย ทนายรณรงค์บอกว่าเจ็บปวดรวดร้าวถ้าพี่ตั้มระบายออกมาแล้วพี่รู้สึกดีขึ้น ผมไม่ว่าไม่ตำหนิอะไรเลยครับแต่อยากให้รู้ว่าผมรักและก็เป็นห่วงพี่เสมอนะครับ เจ็บปวดรวดร้าว เจ็บปวดรวดร้าวทนายรณรงค์บอก คือคนที่มีชื่อเสียงเนี่ย เวลาเขาแสดงออกเนี่ยเขามีสองบทบาทนะอันนี้ผมขออนุญาตวิเคราะห์ให้คุณผู้ชมฟัง คือเขาต้องเล่นกับสื่อเป็นเขาต้องเล่นกับสังคมเล่นกับประชาชนเป็น แต่เวลาเขาอยู่ที่บ้านกับลูกกับเมียเขาจะรู้สึกยังไงเนี่ยหรือเขาอยู่กับตัวเองเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไงเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะ การที่อยู่ต่อหน้ากล้องอยู่ต่อหน้าสื่ออยู่ต่อหน้าสังคมแฟนคลับเนี่ย เขาต้องแสดงออกอีกอย่างหนึ่ง เป็นผมว่าคุณรณรงค์อ่ะ คือเคยได้ยินเพลงนี้ไหมแก้วที่มันร้าวอ่ะ คนเราอ่ะเวลามันขับข้องหมองใจกันไปนิดนึงอ่ะนะครับจะให้มันต่อติดเหมือนเดิมเนี่ยนะมันก็ลำบาก ไม่ว่าคนดังหรือคนไม่ดังอ่ะทุกคนเป็นหมดอ่ะ นะครับมันจะใจพระใจเทวดามาจากไหนนะที่จะยอมลืมเรื่องทุกอย่างเนี่ยนะครับงั้นก็ไม่ใช่มนุษย์สิครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย แก้วที่มันร้าวผมไม่ได้มาเสี้ยมไม่ได้มายุนะ ผมทวนนะ อันดับแรกตำรวจก็เอ้ยทนายตั้มก็บวกกับคุณสนธิ นะ แล้วก็ แล้วก็ไปอ้างรายการโหนกระแส จนทำให้คุณหนุ่มต้องออกมาใช่ไหม ล่าสุดก็ปะทะกับพวกเดียวกันก็คือทนายรณรงค์จะแค่งอนหรือจะแค่หยอกกันอันนี้ก็ไม่รู้เห็นไหม มันเหมือนกับว่าคนที่อยู่ใกล้ตัวก็โดนนะ คนที่อยู่ใกล้ตัวก็โดน เสร็จปุ๊บ มีนักข่าวเข้าใจว่าอยู่กับดาวแปดแฉกเพจชื่อดัง เขาถามทนายตั้มก็สวนเปี้ยเลย บอกว่าไม่ให้สัมภาษณ์ดาวแปดแฉก ดาวแปดแฉกก็คือสื่อเห็นไหมฮะเริ่มเริ่มมีปัญหากับสื่อแล้ว แต่ที่หนักที่สุดเนี่ยก็คือซัดคุณพุทธ คุณพุทธรายการลุยชนข่าวจากช่องแปด บอกว่าให้เลิกคุกคามเรื่องส่วนตัวเขาได้แล้ว เห็นไหมครับเพราะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะฮะ คือผมเหลืออีกเรื่องหนึ่งนะลืมเล่าให้ฟัง อาทิตย์ก่อนนักข่าวโทรไปถามบิ๊กโจ๊กจำได้ไหม บิ๊กโจ๊กบอกว่างานนี้กรรมใครกรรมมัน เห็นไหมกรรมใครกรรมมัน แล้วทนายตั้มก็ออกมาโพสต์บอกว่า ใครๆก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยังส่ายหน้าเลย คุณผู้ชมเห็นไหมฮะ คือผมย้ำนะการสู้คดี เอ่อนกมีขนคนมีพวก อันนี้คือสัจธรรมของมนุษย์นะ นกมีขนคนมีพวก วันนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นตลอด สองสาม สัปดาห์ทุกคนก็รู้ว่าทนายตั้มก็ต้องเครียดแหละ เรื่องสู้คดีก็ว่ากันไปโหอีกยาวครับคดีเนี่ยต้องไปสู้ที่ศาลนู่นนะ แต่สิ่งที่ทนายตั้มเขาแสดงออกต่อบรรดาคนรอบตัว บุคคลอันเป็นคนสนิทบุคคลอันเป็นที่รักและก็บรรดาสื่อมวลชน ทนายเดชาก็เลยพูดคำนี้ไง นี่ดู เมื่อคืนนี้ ไม่แน่ใจว่าเมื่อคืนแกกินไวน์ด้วยหรือเปล่านะ นะครับ แกบอกว่าวันนี้ทนายตั้มพลาดเป็นอย่างมาก ทะเลาะกับสื่อขาดสติทำให้เพิ่มศัตรูเห็นไหม นี่ขนาดทนายเดชานะซึ่งเป็นคนสนิทนะเพื่อนสนิทเพื่อนรุ่นพี่ นะครับเพื่อนรุ่นพี่ ยังออกมาเตือนสติทนายตั้มเลยเมื่อช่วงกลางคืนน่ะ บอกว่าทนายตั้มวันนี้พลาดอย่างมาก ทะเลาะกับสื่อขาดสติ ทำให้เพิ่มศัตรู เห็นไหม คือ ทวนนะผมวิเคราะห์วันนี้เนี่ยทนายตั้มเรื่องคดีผมว่าแกสู้ได้อยู่แล้วจะผิดจะถูกศาลตัดสินโอ้ระดับ สติปัญญาของทนายตั้มแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตายง่ายๆหรอกนะต้องหลายยกอ่ะ แต่วันนี้เอานะตอนนี้ก่อน ภาพลักษณ์ของแก เพื่อนของแกพรรคพวกของแก สื่อ คุณหนุ่มรายการโหนกระแสทนายรณรงค์อะไรแบบเนี้ย ผมไม่รู้จะใช้คำพูดแบบไหนนะฮะหมายถึงว่า เอ่อกัลยาณมิตรอ่ะ จริงๆสื่อกับทนายตั้มเนี่ยก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะครับผมไม่ได้บอกว่าสื่อเชียร์ทนายตั้มนะแต่คุณผู้ชมดูข่าวทุกวันนี้คุณผู้ชมก็เห็นอยู่แล้วว่าทนายตั้มใกล้ชิดพูดคุยเป็นกันเองมีกลุ่มไลน์กับบรรดานักข่งนักข่าว ทั้งหมดเนี่ย ที่ผมพูดเป็นกัลยาณมิตรของทนายตั้มแต่วันนี้สิ่งที่ทนายตั้มแสดงออกต่อกัลยาณมิตรเนี่ย มัน มันก็เลยเป็นที่มาไง ที่ทนายเดชาว่าเอาไว้ ใช่ไหม วันนี้ทนายตั้มพลาดเป็นอย่างมากทะเลาะกับสื่อขาดสติทำให้เพิ่มศัตรู นะ เห็นไหม แล้วเมื่อคืนนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยเอาเริ่มจากดาวแปดแฉกก่อนไหม ทนายตั้มไปว่าเขาก่อนนะ นะ นี่ ดาวแปดแฉกบอกว่ากูงงนะ หนังเรื่องอะไรครับสงสัยที่หายไป คงเขียนบทมาแล้ว ทนายตั้มไม่ให้สัมภาษณ์ทีมงานของแอดกลัวอะไรครับ ไม่กล้าให้ทีมงานแอดถาม แต่ตั้มกล้าลั่นฝากถึงคุณพุทธอย่ามาคุกคามผมแล้วก็บอกว่าเก่งให้สุดซอยนะเห็นไหมฮะ คือตอนนี้ถ้าพูดทนายตั้มก็ชัดเจนนะฮะวันก่อนคืนดีกับคุณอัจฉริยะตอนนี้ก็กลับไปมีปัญหากันอีกแล้วก็มีปัญหากับคุณอัจฉริยะนี่ก็ไปมีปัญหากับดาวแปดแฉก นะครับ ไปว่าใส่ทนายรณรงค์จนทำให้ทนายรณรงค์เนี่ยเจ็บปวดรวดร้าว เห็นไหม แม้ว่าแกจะบอกว่าไม่เป็นไรยังรักทนายตั้มเหมือนเดิมแต่ก็ทำให้ น้องในวงการทนายซึ่ง ซึ่งก็ถือว่าเป็นคนสนิทระดับหนึ่งอ่ะ ต้องเสียน้ำใจเนี่ย นะครับ อืม แต่ก็เข้าใจได้ว่าทนายรณรงค์ก็ไม่น่าจะไปทำท่ามีเขาบนหัวแบบนั้นน่ะ มันก็ทำให้สังคมมองไม่ดีก็เข้าใจทุกฝ่ายอันนี้วิเคราะห์ข่าวให้ฟังนะ จากดาวแปดแฉกคุณพุทธนี่สินะครับปากแกก็บอกว่าไม่ได้คิดอะไรอ่ะปากแกก็บอกว่าเออ ไม่ได้มีความรู้สึกไม่ได้มีความโกรธแค้นชิงชังอะไรแบบนั้นน่ะนะ แต่การนำเสนอข่าวเนี่ยมันชัดเจนว่าแกขยี้นะครับนะ เมื่อคืนแกเอาแก้วอ่ะสีคล้ายๆปัสสาวะเนี่ย มาซ้อมดื่มด้วยนะ <laughs> เอาแก้วใสๆอ่ะแล้วน้ำเหลืองๆอ่ะเอามาออกรายการด้วยอ่ะ ก็กำลังจะทำแทนสัญลักษณ์ไงเกี่ยวกับแก้วแก้วฉี่เจ็ดสิบเอ็ดแก้วอ่ะแกขยี้ถึงขนาดนั้นน่ะ ลองไปดูได้นะครับ นะคือตอนนี้คุณพุทธก็ไม่ได้เป็นการนำเสนอข่าวแบบทั่วไปแล้ว ก็ชัดเจนว่าเป็นคนที่ถูกพาดพิงแล้วแกก็สวนกลับ นะ ในขณะที่แกสวนกลับเนี่ยคนดูเยอะไง เออแล้วมันจะยังไงต่อ นี่ อันนี้ก็อย่างหัวข้อหนึ่งแกอ่านข่าวทนายตั้มทีสองชั่วโมงอ่ะ แกไม่ได้คิดอะไรหรอกอืมไม่ได้คิด ไม่ได้คิด ไม่ได้คิด ส่วนเวลาการนำเสนอข่าวที่ ชอบพูดคำว่าเขายังเป็นผู้บริสุทธิ์นะอยู่ที่ศาลจะตัดสินอันนั้นเป็นคำพูดทางกฎหมายนะครับกันไม่ให้โดนฟ้อง แค่นั้นเอง เป็นเทคนิค เช่นอ่านมาซะแบบรุนแรงไงนะอ่านมาบึ้ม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 นะแฉเข้าตรงนั้นตรงนี้นะแล้วปิดท้ายได้ว่าสุดท้ายเขายังเป็นผู้บริสุทธิ์ จนกว่าศาลจะตัดสิน มันเป็นการพูดในเรื่องของข้อกฎหมาย นะครับ การโดนฟ้องฟ้องอะฟ้องได้นะครับแต่จะเอาเอาคำนี้ไปสู้ไง เอาคำนี้ไปสู้ในศาลอ่า แล้วเวลาไปสู้ในศาลสมมติว่าเผื่อโดนฟ้องหมิ่นประมาทนะก็จะบอกว่าก็พยายามติดต่ออีกฝั่งหนึ่งแล้ว ให้อีกฝั่งหนึ่งได้พูดเหมือนกัน ไม่ได้นำเสนอข้อมูลฝ่ายเดียวเนี่ยเทคนิคในการนำเสนอข่าวเพื่อจะฟ้องไม่ฟ้องมันมีประมาณนี้มันเป็นเทคนิคนะอันนี้ผมเล่าเทคนิคของคนในวงการให้ฟัง ส่วนที่คุณพุทธแกไม่ได้คิดอะไรเนี่ยแต่แก เล่าข่าวไปสองชั่วโมงอ่ะคิดไหม คุณผู้ชมว่าคิดไหม โอ้จะเหลือเหรอแกก็พูดไปงั้นแหละมันเป็นเทคนิคการนำเสนอ นะครับ คนเราสมัยนี้พูดอะไรเชื่อมได้ไม่หมดหรอกครับมันเป็นเทคนิคการนำเสนอข่าวให้มัน น่าสนใจไงนะถ้าพูดแบบเรียบๆนำเสนอแบบตรงไปตรงมาต้องมีแก้วเหลืองๆมาโชว์หน่อยมันถึงจะมันไง ก็แกคิดไหมล่ะสองชั่วโมงอ่ะ <laughs> นี่ อย่างตอนหนึ่งอ่ะแกบอกว่าอะไรทนายตั้มฉะสื่อเลอะเทอะความจริงมีนิดเดียวมโนไปเยอะ นะ เมื่อคืนเนี่ยแกไปลากเอาไอ้เจ๊อะไรอ่ะเจ๊หวยสามสิบล้านอ่ะเจ๊ที่ขายหวยอยู่ตลาดเลสซิตี้อ่ะ นะ นะเจ๊เขาบอกว่าสื่อไม่ได้คุกคามเลย สมัยก่อนทนายตั้มเนี่ยยังบอกให้สื่อมาติดตามเจ๊เนี่ยนะอยู่ที่หน้าตลงตลาดเนี่ยเต็มไปหมดเลยเจ๊ยังไม่ว่าสื่อคุกคามเลย สื่อทำให้เจ๊ดังไง เออเจ๊ก็ชอบไงเจ๊มีชื่อเสียง นะทำมาหากินสะดวก เห็นไหมแต่วันนี้พอสื่อนำเสนอแล้ว เป็นผลที่อาจจะไม่ดีกับเจ๊เจ๊ก็ไม่ว่าทนายตั้มไปบอกว่าสื่อคุกคามไม่ได้ เหมือนใครครับเหมือนกับอันนี้ผมไม่ได้ไปว่าทนายตั้มนะผมพูดถึงเคสลุงพลจำได้ไหมโอ้ยตอนตอนนั้นนะสื่อนำเสนอจนเป็นเซเลบบ้านกกอกอ่ะ เอ่อเต้นอ่ะ ร่ำรวยโด่งดังมี เอฟ ซี ได้เงินได้ทองชอบสื่อ ชอบสื่อ วันนี้พอสื่อเขานำเสนอคำตัดสินของศาลว่าลุงพลมีความผิด ทำให้สังคมวิพากษ์วิจารณ์ลุงพล ก็มาด่าสื่อ บอกว่าสื่อรังแกบอกว่าสื่อเนี่ยนำเสนอข่าวไม่เป็นธรรมโจมตีเล่นงานเอ้า เห็นไหมฮะคนเรา พอสื่อนำเสนอแล้วดังแล้วรวยมีรายได้ก็ว่าดี พอสื่อนำเสนอแล้วสังคมเขาเห็นว่า เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ก็มาบอกว่าสื่อคุกคาม สื่อนี้ก็เลยทำตัวลำบาก เข้าใจยัง ตอนคุณได้ประโยชน์จากสื่อคุณก็ชอบนี่ เห็นไหมครับแต่ถามว่าไอ้เรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเกิดมาจากอะไร ถ้าไม่ใช่เกิดมาจากตัวเองก่อน ใครจะไปทำอะไรได้ใช่ไหม คุณพุทธแกไม่ได้แกไม่ได้คิดอะไรหรอก แต่แกนำเสนอสองชั่วโมง แกเอาแก้วสีเหลืองๆเนี่ยมาโชว์ในรายการนะ ถ้าไม่บอกเนี่ยผมก็นึกว่าเป็นฉี่จริงนะนั่นน่ะนะผมก็ นะหรือไม่ใช่ หรือคุณพุทธเอาฉี่จริงไหมเนี่ย หรือไม่ใช่ นะครับ แกยิ่งแกยิ่งเป็นคนแบบบ้าบ้าดีเดือดนะนำเสนอข่าวอ่ะ เกิดเอาฉี่จริงขึ้นมาเนี่ยนะผู้ประกาศผู้หญิงข้างๆที่นั่งด้วยเนี่ยนะครับโอ้ไม่อยากจะคิด โอ้มันมาถึงจุดนี้ได้ยังไง นี่ฮะ นี่นี่นี่อีกอันหนึ่งอันนี้คุณพุทธอยู่กับคุณไอซ์ใช่ไหมเขาชื่อคุณไอซ์ใช่ไหมผู้ประกาศข่าวหน้าหล่อนะครับเด็กปั้นเขาอะนี่ครับ ทนายตั้มขอพุทธหยุดคุกคามชีวิตส่วนตัวน่ะ เห็นไหม แล้วแกใช้ background ฉากหลังว่าอะไรรู้ไหมฮะ ตั้มชักธงรบเข้า Killing Zone Killing Zone ก็คือแดนสังหาร <laughs> แดนสังหาร เห็นไหม อันนี้มีอะไรนะอันนี้มีคุณออยออยศรีใช่ไหมครับ แอดมินเพจชื่อดังนี่มีคุณสนธิใช่ไหม อันนี้มีคุณอะไรนะเจ๊อ้อยใช่ไหม จริงๆเนี่ยต้องใส่ข้างหลังเนี่ยมีดาวแปดแฉกนะ แล้วก็เอารูปคุณพุทธเนี่ยไปใส่ตรงนี้ด้วย นะ คือตอนนี้คุณตั้มเนี่ยอยู่คนเดียวนะ อยู่คนเดียว ไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยทนาย Dream Team ซึ่งเคยเป็นพรรคเป็นพวกกับทนายตั้มเนี่ยยังอยู่ช่วยกันหรือเปล่าขนาดเมื่อคืนเนี่ยทนายเดชายังเตือนเลยนะครับ นะมิตรแท้เนี่ยจริงๆมันต้องเตือนกันคอยให้สติกัน นะ คุณพุทธะใช้คำว่าแดนสังหารนะ <laughs> สรุปก็คือคุณพุทธไม่ได้คิดอะไร เห็นยังคุณผู้ชม นะผมเอาข่าวเนี่ยมาอัปเดตตามสไตล์ผมนะครับให้คุณผู้ชมเข้าใจผมย้ำอีกรอบเป็นรอบที่ร้อยนะครับ เรื่องคดีอีกยาวครับ มันไม่ได้จบแค่แค่เท่านี้หรอก อืมนะครับ นะมันไม่จบแค่เพียงเท่านี้ เพราะต้องสู้กันที่ศาลโอ้ยาวครับสู้กันที่ศาลแต่ว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ คุณพุทธะเขาใช้คำว่าแดนสังหาร อืม นะครับต้องบริหารจัดการสถานการณ์ ตรงหน้าเนี่ยให้ดีก่อน เช่นหนึ่งอ่ะก็ควรก็อย่าเพิ่งไปสร้างศัตรูเพิ่มอ่ะ อันนี้แปลมาจากทนายเดชานะ จริงไม่จริงคุณผู้ชมคิดว่า อ่านี่ครับ คือพูดง่ายๆก็อย่าไปสร้างศัตรูเพิ่ม ตอนนี้ศัตรูก็เยอะอยู่แล้ว นี่ไงทนายเดชาบอกว่า ทะเลาะกับสื่อขาดสติทำให้เพิ่มศัตรู ก็จริงนะฮะ เราก็วิเคราะห์แบบตรงไปตรงมาก็ไม่เห็นหรอกครับแกพูดตอน สิบเอ็ดโมงอ่ะ แกพูดถึงแปดแฉกแกพูดถึงพุทธะ หลังจากนั้นแปดแฉกซัดเลย หลังจะตั้งป้อมรบกันใช่ไหมประมาณนั้นนะครับหลังจากนั้นพุทธะก็ซัดเลย คุณพุทธแกก็พูดไปงั้นแหละแกบอกว่าแกไม่ได้คิดอะไร นี่ขนาดไม่คิดนะครับนำเสนอสองชั่วโมงเนี่ย ถ้าแกคิดขึ้นมาเนี่ยไม่ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเหรอครับ ไม่ล้มผังสถานีเลยเหรอ เข้าใจป่ะถ้าคุณพุทธแกคิดขึ้นมาเนี่ยนะครับนี่ขนาดแกไม่คิดนะครับ โอ้